ว่า
โอ้สวยอยู่แล้ว
สวยเอ่ยนะแม่บาบาตา บาตาบาตาบาใจแม่งามสะเดาเออวาราเสด็จอยากจะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่
โอ้มีแหวน
เวลาจะกินเออพี่จะป้อนเวลาน้องจะนอนพี่จะแกว่งจะไกวถ้าหากนงเยาเจ้าจะอาบน้ำพี่เองก็จะตามตามน้องไป
ไปทำไม
ถ้าหากนงรามอาบน้ำเสร็จแล้วพี่จะตามเข้าไป
มึง มึง มึงทำให้
เช็ดตัวให้ถ้าตัวให้เวลาจะกินเออพี่จะป้อนเวลาน้องจะนอนพี่จะแกว่งพี่จะไกวจะเอานงยาวเจ้าใส่เปลแล้วก็โอละเฮแกว่งมาแกว่งไปเสียงว่าโอละเฮ เอก็ราชาแกว่งไปย้อนมา ย้อนไปแม่จะนอนแหกหูก็ตามทีหรือแม่จะนอนแหก
ไอ้
ตาก็ตามใจ
ไม่เอาแล้วเพลงอะไรมึงเนี่ย
เอาชอยชอย
ช่อยพ่อช่อยแม่งไงกูไม่ชอบอ่ะกูรุ่นใหม่แล้ว
โอ้โห เอาทั้งพ่อทั้งแม่ มันมีเพลงชอยเพลงอีเซลเพลงอีสับ
มึงไหนไอ้สัส เปลี่ยนแล้วสมัยนี้เขาไม่มีแล้วแบบเนี้ย
พื้นบ้านไม่เอา
ไม่เอา
เอาปูปูกาเก้
โอ้ เอาเพลงรุ่นใหม่เลยฉันชมพี่ดีกว่าวันนี้เห็นพี่โคตรหล่อเลยอะ
โอเค เฮ้ยจริงดิ
จริงสิ
จะร้องเพลงชมเลย
ใช่
มา
เสิร์ฟเสิร์ฟ
หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร โคตรหล่อ โคตรหล่อ โคตรหล่อ
พ่อพ่อไง
โคตรแม่
โคตรพ่อ
เอาแล้วครับท่านผู้ชม เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้
ใจเย็นๆนะพี่
ทะเลาะกันทำไมนะเนี่ย ทะเลาะคนคนดูเขาจะดูลิเกทะเลาะกันทะเลาะกันทำไม
ร้องลิเกอะไรรู้จักคุณพ่อคุณแม่
ลุงดากับน้องหมีเนี่ย อ้าวหายไปไหนแล้วไม่รู้
นั่นน่ะสิ เห็นทะเลาะกันบ่อยมากเลยเนี่ยคู่พี่อะ
ไม่ หน้าเวทียังทะเลาะที่บ้านเห็นทะเลาะกันทุกวันยังทะเลาะกันอีกเหรอเนี่ย
อย่าเอาของเล่นมาพูดจริงสิ
นี่ ทะเลาะกันทำไม
จอม
ว่าไงจ๊ะ
จอมช่วยจอมช่วยนาด้วยสิเขารังแกนาอีกแล้วอ่ะ
ใช่รังแกนะนะกระทืบกูคนเดียวเลย
รังแกน้าหมีใช่ไหม
ใช่
โอ้ แรกถ้าเป็นสาวๆนะผมจะไม่ช่วยนะเห็นเป็นคนแก่ก็แต่ช่วยใช่ไหม
เห็นไหม
พี่เจมส์
รักฉันทุกงานเลยจอมเนี่ย
นี่ ทะเลาะกันทำไม
แล้วร้องเพลงอะไรร้องอะไรมาด่าพ่อด่าแม่ชาวบ้านเขาได้อืมอืม
มันมันเป็นที่เพลงหรือเป็น ที่น้าเขาสองคนเนี่ย
อ่ะไม่เชื่อลองร้อง
อันนี้ข่าวว่านะสองคนนี้เขาร้องเพลงแล้วทะเลาะกันไม่เกี่ยวกับเพลง
หนูเนี่ยไม่เชื่อหรอก
ทำไม
ไม่เชื่อเหรอ
ใช่หนูไม่เชื่อหรอกจะทะเลาะกันได้ไงแค่ร้องเพลง
กระถาง กระโถนเอ้ย
กระเทก
กระติก
เออเรียกชื่อไม่เคยถูก
ไหวไหมเนี่ย
กระโถนเอาไว้ปาปากมึงน่ะ ไม่หายมึงนี่ติดอาจารย์เบียร์กันไปมึง
อ้าว ยังไง
เอาร้องเลย
ร้องเหรอลองลองลองเปลี่ยนคู่ร้องดู
งั้นเดี๋ยวหนูลองนะ
อ้าว
อ่าเพราะว่าลิเกร้องแล้วทะเลาะกันจริงไหมเนี่ย
ดูสิมันจ
รอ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 แล้วไม่เคยรอใคร
ยังปกติอยู่ท่านผู้ชมครับ เป็นที่คนหรือเปล่า
รอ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 แล้วไม่เคยรอใคร โคตรหล่อเลย โคตรหล่อเลย โคตรหล่อเลยเฮ้ย
โคตรแน่เลยโคตรเธอดิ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 
โคตรเธอ โคตร โคตรเธอดิ
อืมลุงห้ามผมจัง
สติใจเย็นน้องจะเอากระโถนไปปาเขาไม่ได้ลูก
ใจเย็น
หนูก็แค่ชมเขาว่าหล่อทำไมอ่ะ
ก็มันด่าโคตรผม
ใจเย็นจอมทัพลูก
จอมพลเนี่ยหลายรอบแล้ว
ยก
หัวหน้าตัดค่าตัวด้วยเรื่องพูดชื่อผมผิด
ยก ยกตำแหน่งให้เป็นจอมทัพก็ไม่เอาด้วยจะเป็นจอมพลนะเราเนี่ย ตกลงว่าลิเกเราก็ทะเลาะกันเอางี้
ไปร้องคนอื่นเลย
เจม
เอาผมไปพักก่อน
กระเป๋าไปนั่ง
โอ้โห
แหมมึงยานะ
ลองลองกับทางดนตรีไทยดูบ้าง ไอโอ มา เออให้มันรู้ว่าดนตรีไทยกับลิเกเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่แล้วจริงไหมเจ จริงไหม
ไหนลองร้องนี่ผมไม่เชื่อหรอก
เออ
อ่ะลองร้อง
ลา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 เห็นลอใคร
ลองกับปีพาดดีกว่าครับลิเกทะเลาะกันเอง
โคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลยโคตรหล่อ
ฮะ ฮะ โคตรพ่อมึง
โอ้โหเอาแล้วครับสิบล้อชนครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจเจไม่ไหวชนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนหมาถูกรถทับเลยมึง
เจ
อะไร
ให้กูตายอย่างสุนัขที่ตายกลางหมาเถอะ
คน ผมตีอยู่ดีมันแซวผมได้ไงมันด่าโคตรผมได้ไง
ร้องเพลง
ฮะ
ร้องเพลง
ปะโถดิวัดปัดชะออนนะเนี่ย
ก็แค่ร้องว่าโคตรหล่อ
โคตรพ่อผมสิ ผมตี ผมตีอยู่มาแซวผมได้ไงเนี่ย จำไว้นะ
ครับ
ชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับเด็กบางแคเว้ย
ครับ
เออ
นี่ทินกู
เสียคนเลย
ไปแล้วนะ
ครับ
โอ้โหไม่ไหวครับเฮ้ย
อ้าว
ตกใจอะไรเล่า
เป็นยังไงบ้างพี่
แต่พี่บุญนำสวัสดีค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวที่คุณหญิงหน่อย
ยาวพี่แล้วนะ ว่าง
มาเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี
เอ้า แล้ว แม่ อยู่ตรงนี้น้องวาสนา เนี่ยบุญน แกทำอะไรฮะ ไม่รู้ตัวเองบ้างเหรอ ว่าแกเป็นใคร แล้วลูกฉันเป็นใคร
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
แกนั้นเป็นแค่เด็กวัด ลูกของฉันเนี่ยเป็นถึงลูกคุณหญิงหนอดทิ้งหน่อย แกทำแบบเนี้ยแกคิดดูไหมว่าฉันจะรู้สึกยังไงฮะ
คุณหญิงครับ ฟังบุญนำก่อนสิครับ ถึงบุญนำจะเป็นแค่เด็กวัด แต่บุญนำก็มีใจปฏิพัทธ์
คุณหญิงแหนบครับ
รักจริงๆนะครับ
คุณหญิงหนอดมึงไม่ต้องเสือกหยุดไปเลยนะ มีใจปฏิพัทธ์รักวาสนาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับคุณหญิง
กูจะบอกอะไรให้นะไอ้บุญนำมึงน่ะหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้าง อย่าหาว่ากูดูถูกมึงเลยนะกูจะบอกอะไรให้ คนอย่างมึงเนี่ย มันต้องนอนศาลาห่มผ้าผี
คุณหญิง
ถ้าคิดจะมีเมียแล้วก็เมียหมาเว้ย
แม่จ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะ
หยุดตอนนี้
แม่อย่าว่าพี่บุญนำเขาเลยนะ
ทำไมมันเป็นพ่อมึงหรือไงกูถึงว่าไม่ได้ฮะ
วาสนากับพี่บุญนำรักกันจริงๆนะจ๊ะแม่
หยุดพูดเดี๋ยวนี้ความลับมันกินไม่ได้หรอก
คุณหญิงครับ
ทำไม
ถึงมันจะเป็นเด็กวัดแต่มันมีพ่อเป็นเจ้านะครับ
เจ้าอะไร
เจ้าอาวาสวัดเนี้ย
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้นะกูกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่ เขาทำไม เดี๋ยวกูถีบเลย น้อย ฉันจะบอกอะไรให้นะ ลำพังตัวเองเนี่ย ยังเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้เลยจะวาสนาไปเป็นภาระทำไมจะกินข้าวแต่ละมื้อยังอาศัยวัดอยู่เลยแล้วแกจะเลี้ยงลูกฉันยังไงฮะ
คุณหญิง ถึงบุญนำมาจะจน บุญนำก็หางานทำเลี้ยงวาสนาได้นะครับ
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงจ้ะแม่
ไม่ต้องพูด ลำพังเสื้อผ้าสวยๆที่ลูกฉันใส่เนี่ยแกเองก็คงไม่มีปัญญาฉันไม่อยากพูดอะไรให้มันมาก แกจำคำฉันเอาไว้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่ามายุ่งกับวาสนาอีก
คุณหญิง
ถ้าแกไม่เชื่อแล้วก็อย่าหาว่าฉันคุณหญิงหน่อยไม่เตือนแล้วกันไอ้บุญนำ
ตบที่ใบหน้าของบุญนำ
กลับบ้าน
พี่บุญนำ
เด็กวัดครับความรักที่ต่างชนชั้น
พี่บุญนำ
หงกับกาหรือจะคู่กันได้
เราต้องทำใจบุญนำ เพราะเราจนจริงๆเราต้องทำใจไว้เฮ้ยไอ้น้ำ
วาสนา
ใจเย็นไว้สู้ๆ
นั่งปวดอุรา น้ำตาหล่น เพราะเรามันจน สักจาง คงต้องหยุดพัก ความรักที่พัง วิวา ที่หวั ขาดดิน ดอกดินต่ำกว่า ดอกฟ้าสูงไกล ดอกดินเลิกไฟ ดอกฟ้า ดอกดินต้องอยู่ คู่ดอกหญ้า ดอกฟ้า ไม่กล้าดมกลิ่น ได้แต่แงนคอ รอคอย เพราะข้า เรามันด้อยเพียงดิน
อุปสรรค
วาสนา
ขวากหนามปัญหามีให้แก้ ไอ้น้ำ หาวิธีเอาชนะใจ
ไปพี่
อนาคตแม่ยายให้ได้เว้ย
เด็กวัดต้องยอมถอยครับ